ก็สวัสดีทุกท่านนะครับนี่ก็ น่าจะเป็น vlog แรกเนาะที่ น่าจะเป็น vlog ดูบอลครั้งแรกนะครับ ไปทางไหนต่อดี เดี๋ยวที่เดินทางดีกว่าเดี๋ยวค่อย ว่ากันเนาะก็เดี๋ยวจะเดินทางจากเนี่ยขอนแก่นนะครับ ไป ที่สนามบินสุวรรณภูมิก็ ไปรับนักเตะก่อนนะครับไปรับนักเตะก่อนที่จะ ไปพักแล้วก็ ไปดูวันซ้อมไปดูวันที่เขาแข่ง นะฮะโอเค เดี๋ยวรีบเดินทางก่อนแล้วกัน
กรุณาเก็บสัมภาระไว้ในที่เก็บของเหนือศีรษะหรือใต้ที่นั่งด้านหน้าของท่าน และนั่งประจำที่ตามที่ระบุในบัตรโดยสาร
ทุกคน ตอนนี้ก็ถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะฮะเดี๋ยว ไปหาพักอะไรแป๊บนึงเดี๋ยวก็ ไปรับนักเตะของลิเวอร์พูลกันนะครับ นะฮะ ตื่นเต้นตื่นเต้น ทุกคนดูคนอย่างเยอะเลยเห็นไหม ท่ามกลางอากาศที่ค่อนข้างร้อนระอุนะฮะแต่แฟนบอลก็เรียกว่ามากันแบบ นุ่นหนาฝาคั่งเลยนะครับ นี่ฮะดูบรรยากาศ รอต่อไป ตั้งแต่มาเที่ยงนะฮะ ต่อกันต่อ นักเตะไปแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยว ด่านต่อไปเดี๋ยวพักแล้วก็ พรุ่งนี้ไปดูวันซ้อมนะครับผมก็จะไปดูวันซ้อมด้วยนะ สวัสดีทุกคนวันนี้วันที่2นะครับ วันนี้ก็จะไปดูการซ้อมของทั้ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้ผมก็เดินมาจากซอยลาดพร้าว 15 นะครับทำไมต้องแต่งแบบนี้นะฮะ คือวันซ้อมน่ะผมตั้งใจไปดูทั้งสองทีมทั้งแมนยูทั้งลิเวอร์พูลถ้าผมใส่เสื้อลิเวอร์พูลไปดูการซ้อมของแมนยูมันก็กระไรอยู่เนาะ ถูกไหมโอเค เดี๋ยว ผมเดินจากซอยแล้วจะไปที่สนามทันทีเลยนะครับไปเร็วไปนี่ผมเดินทางจากนี่เกือบเที่ยงนะฮะเดี๋ยวเราไปดูว่าหน้างานนั้นเนี่ย คนมารอหรือยังแต่ผมเชื่อว่าคนมารอแล้วล่ะนะครับแล้วก็เห็นว่าเขาเอาสโตร์เนี่ยมาไว้ที่ราชมังคลาด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยว ไปลุยกัน
นั่นเองพอเวลาเราใส่ไปเนี่ยเราสามารถที่จะแบบโอ้โหภูมิใจเลยนะ
นี่เป็นบูธ
มีทั้งตัวที่เป็นแมสผ้านะคะแล้วก็มีตัวที่เป็นแมส
ของลิเวอร์พูลนะฮะ ก็
KF94
สินค้าลิขสิทธิ์แท้เขาก็เอามาไว้หน้า
ตัวนี้สกรีนลายลิเวอร์พูลให้เรียบร้อยน่ารักทีเดียวนะคะ
สนามราชมังคลาเลยนะครับนะ
มีผ้าขนหนู สวยๆนะคะ แล้วก็กระเป๋าเนี่ยหลากหลายรูปแบบกระเป๋าใช้กันทุกวันอยู่แล้วเนาะ
เดี๋ยว ไปเยี่ยมชมบูธต่างๆก่อนแล้วกันนะครับ
วันนี้ราคาน่ารักมากเลยราคาเริ่มต้นที่
ก็เรียกได้ว่าคนเริ่มทยอยมาเนาะหลังจากที่
390 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับกระเป๋าตัวนี้เป็นกระเป๋าตู้ๆนะเอาไว้สะพายน่ารักน่ารักหรือว่าใครอยากได้กระเป๋าที่มันเป็นแบบเป้จริงจังนิดนึงก็
เข้ามาในงานนะครับ
1,590 บาทเท่านั้นนะคะ กระเป๋าสะพายข้างกระเป๋าสะพายบ่าคาดอกคาดไหล่ราคาอยู่ที่ประมาณ
นะ ก็จะมีบูธของอะไร
700 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ
ของเมนสแตนนะฮะ
790 บาททุกๆชิ้นค่ะ
นี่ขอบสนามอยู่นี่ฮะขอบสนาม
สกรีนลาย แท้เรียบร้อยแล้ว
นะครับ บูธของ
นะคะแล้วก็เสื้อตัวนี้หลากหลาย
AS นะครับ
มากนะคะจะมีทั้งตัวที่เป็นเสื้อทีเชิ้ตนะคะ
เดินทัวร์ก่อนนะครับ
ตอนนี้โอ้โหเขามีวิธีการฝึกสมาธิเยอะมากเลย
เอเชีย
ไปต้องได้มือต้องนิ่งสติต้องมีส่วนใครอยากได้ของรางวัลแบบ3หนุ่มนี้
นะ
มาเล่นเกมกับเราเลยค่ะ เล่นเกมได้
กล้วย
เอ๊ะน้องๆเขาเก็บตังค์ไหมข้างในอ่ะ
ตัว
ที่น้องได้เสื้อเขาเก็บตังค์ไหม ฟรีได้อะไรนะ ที่พูดอะไรนะ ได้เสื้อฟรีที่ไหนนะ
ใหญ่มากผมว่าเดี๋ยวจะไปดูเสื้อลิเวอร์พูล ที่แท้นะครับ
ที่พูดไหนนะ
อันนี้เสื้อ The Match นะ เป็นของแอดไวท์ ว่า ใหญ่มากนะใหญ่มากนะครับ ถือว่า คนเริ่มมาคือในช่วงเวลานี้ เข้ามาได้หมดทุกคนนะครับยกเว้นตอนที่ มีตั๋วซ้อมเขาถึงให้เข้านะฮะถ้าดูการซ้อมอีกทีนึงแต่ว่าถ้าเฉพาะคนที่เข้ามาในงานเนี่ยก็เรียกได้ว่า ไปได้หมดนะครับไปได้หมดเลยนะครับ บางคนมีมาปล่อยบัตรตอนนี้ด้วย อันนี้บูธของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ให้ดูบรรยากาศก่อนแล้วกันนะฮะ ให้ดูบรรยากาศนะครับ ก็มากันได้เนาะ ไม่สิ คลิปนี้ปล่อยตอนบอลหลังเตะ <laughs> ขอโทษ
ภาคตะวันออกนะคะ สนใจเล่นกิจกรรมถ่ายรูปติดแฮชแท็กไหมคะได้รับกระเป๋าฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะคะ
แจกฟรีนะคะยูโรรุ่นใหม่ไส้เยอะนะคะ
โอ้
ไส้ 45% ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ผ่านไปผ่านมานะคะ
สวยเนาะทุกคน
กิจกรรมกับบูธปตทนะคะ เป็นกิจกรรมถ่ายรูปติด
ไปดูบูธของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบ้างนะ เสียดายโดไม่มาเนาะ วันนี้เรามาดูกันซ้อมอ่ะไม่ได้สปิกว่าใส่เสื้อทีมไหนนะครับ วันจริงค่อยใส่
จากแมนยู1ใบและกระเป๋า
มีบูธของแมนยูนะฮะ
1,700 บาทเช่นเดียวกันครับเซตที่3ครับเสื้อทีเชิ้ต3ตัวคละสีคละไซส์ได้
บูธของแมนยู
1,800 บาทเท่านั้นเซตที่4ฮะเสื้อทีเชิ้ต2ตัวผ้าพันคอ1ผืน 2,000 บาท
โอ้โหใหญ่มากครับราชมังคลา มาครั้งแรกนะมาครั้งแรก <laughs> โอ้สด
หัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ
ขอบคุณครับ
เจอกันที่แมนยูแดงเดือด
สิ่งที่เราห้ามนำเข้าในสนามมีดังต่อไปนี้นะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
คะถ้ายังไม่ได้รับสติกเกอร์ให้ติดต่อตรงเต็นท์ทางด้านนู้นนะคะจุดรับบัตรทางด้านนู้นนะคะ ติดต่อ รับเป็นสติกเกอร์ก่อนนะคะ แล้วก็เข้าถึงช่องริมซ้ายสุดฝั่งตรงนี้ได้เลยนะคะอีกสักครู่เราจะเปิด
โอ้เราไปนั่งข้างล่างได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ เพราะว่ามันคนละประตู ดูดิ
ซาร่า เจอกันได้ครับ อ่ะ โซนข้างนอกเขาเดี๋ยวถ้าเป็น ใกล้เริ่มเนี่ยเขาจะปิดประตูไม่เข้าแล้วอ่ะเดี๋ยว จะลองขึ้นไปในสนาม นะครับผมอยู่ฝั่งทาง E8 ประตู E8 นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในสนามกันหน่อยเนาะว่าเป็นยังไง จนได้นะ แน่นอนครับ พอฝนมันตก หลบฝนสิครับ เนี่ยคนเขาก็มาหลบกันอยู่นี่ก่อนนะฮะ แต่ก็ดีอย่างหนึ่งเราก็หวังว่า ตกตอนนี้ดีกว่าไปตกตอน2 ทุ่มที่บอลเตะนะครับ มันตกไปนะฮะตกไป เนี่ยหลายคนเขาก็รอกันนะครับอันนี้ผมอยู่โซนชั้น2นะครับผมโซนชั้น2นี่ ของกินก็ไปหาข้างล่างได้นะ
และตอนนี้ทีมบอลของเราพร้อมแล้ว ขอต้อนรับเข้าสู่ เราจะมีการกับ
มาแล้วมาแล้ว อ๋อแม่โยใส่กางเกงดำด้วย ไปแล้วแมนยูไปแล้ว2-0แล้วโอ้โห
มีเด็กเป็น
ดูจับตัวนี้
ที่จริงมันน่าจะปล่อยให้
เฮ้ย สวย ตัดโอ้ย AKR super save โอ้โห เอามาสวรรค์ดูสกอร์
โอ้โห
คุณผู้ชมไม่คิดจะได้เห็น
เสียงดังมากๆเลยนะคะเพราะงั้นเดี๋ยวเราต้องมารอดูกันนะคะว่าสำหรับวันนี้ใครจะเป็นผู้ชนะค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะสำหรับในวันนี้ค่ะดิฉันเป็นตัวแทนของทาโรประเทศไทยค่ะ
คุณผู้ชม ซูมเลยครึ่งแรก ไม่คิดว่าจะได้เห็น
ซึ่งแน่นอน
การดูบอลครั้งแรกของผมนะฮะ ไม่คิดว่าจะได้เห็นสกอร์
3-0 นะครับ
เนี่ยคุณผู้ชมไม่คิดว่าจะได้เห็นสกอร์นี้นะฮะ ถ้าผมไปอังกฤษเนี่ย คนดูบอกว่ามึงต้องไปแล้วนะมึงอยู่บ้านนี่เหรอไม่ต้องไปดูบอล <laughs> ตาย โอ้ยนะอ่ะเดี๋ยวดูกันต่อในครึ่งหลังนะ
ทันไหมทันไหม10 นาที
คาบินโยเอ้าคาบินโยเอ้าตอนแรกไม่มีชื่อ อุ้ยคาบินโยเฮ้ยตอนแรกไม่มีชื่อนะ มันสามารถเปลี่ยนได้อยู่ใช่ตอนแรกคาบินโยไม่มีคาบินโย อ้าวดาวิน
เราจะเราเคลียร์กันเคลียร์กัน
โอ้ย
ไหวไหมไหวไหมเอาหน่อย
สักลูกดีสักลูกดี พัดสลับเอ้าเฮ้ยตัวสองตัวสองฟาดโอ้โห ฟาดไปไหน
ใครเนี่ยใครเนี่ย โอ้เยอีต้า
โอ้ยเกต้าอ้าว
เยอีต้า
หน่อยไหมแม่ สักหน่อยไหม หมดแล้วโอ้โห
ใครยิงอ่ะ
บายี่บล็อกอีกแล้ว
ใครยิงเนี่ย
น่าจะเป็นดาวินน่าจะเป็นเนี้ยนะครับ
เหรอ
บายี่บล็อกอีกแล้วโอ้โห สวย
เฮ้ยได้มุมใหม่ได้มุมใหม่
โอ้บล็อก
เอาโขกเข้าตรงนี้แหละใครจะโขก คือ มาทิพย์เหรอ เอามาทิพย์มาหน่อยมา
มาเทปมารอแล้ว
เอาลูกนี้โขก โอ้ยลื่นเลย
โอ้ยไม่ลื่นโอ้โห
โอ้ยนึกว่าแต่จะล้มแต่เจอหลาด
อ้าว เคลียร์ได้โอ้โห
เออ
โอ้โห
48 ยอดผู้ชมวันนี้นะครับ
ใครยิงอ่ะใครยิงเนี่ย
50,248 คน
เหลือ50,200เนี่ย
50,218 คน
52,000 กว่า โอ้โห ส่วนเลย
โอ้โห โอ้ my god my god โอ้ ยนุนเยสโอ้ ยิงไปไหน เนี่ยปัญหานุนเยสอย่างที่บอกมันการเล่นด้วยเท้ายังมีปัญหาอยู่ดูการซ้อมเมื่อวาน โอ้ย
หัวหน้าปั่นสวยนะ
ปั่นสวยแต่โดนเสา
ปั่นสวยข้าหมึกเลยนะเนี่ยนะ ไอ้นูเยสก็เลยยิงตามราคาเลย
4-0คุณผู้ชม โอ้ย
ดูแล้วเหรอใครแมนแล้วแมนนะ หาเจอไหมว่าบางทีมันอยู่ไม่ได้ตลอดไง
ผมว่า JKR มีโอกาส
ประตูนะ
ครับ
ประตู โหยิงนกอ่ะไม่ทำให้นะ
โดนเนสก็ยังเล่นไม่ค่อยติด
นูเยส นูเยสอ่ะ
นะ ใช่
นูเยสอ่ะ
คอนเทนต์เกิดนะฮะ
คอนเทนต์เกิด
นี่เอาเงินมาเพื่อดูทีมตัวเองโดนถล่มเหรอ เนี่ยจบ 4-0 ครับท่านผู้ชม ฮะลิเวอร์พูลแพ้ไปนะครับ เขาก็เอาคืนได้ที่เมืองไทยนะฮะ
เอาละครับ ขอแสดง
This is your Bangkok Century Cup. The match, the winner, Manchester United.
จำกัด
ไปแล้วทุกคน
กลุ่มความหาย
โอ้โห คิดหนักเลยนะผมไปเดียวเนี่ย
บริษัทปตทจำกัดมหาชน
ก็แต่นัดแรกนะฮะ
โรงพยาบาลรามคำแหง
ซีเรียสครับเก็บเครื่องเนาะอ่ะเดี๋ยว จะตัวกลับก่อนจะลันลานิดนึงนะฮะเดี๋ยวเจอใหม่วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
บริษัทขอบสนามจำกัด บริษัทออนแทร็ก